490 3291 086 780 5359
ค่ะก็เข้าในช่วงต่อไปของรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาเอ็กซเรย์สดกับอาจารย์ทองมีกอทรัพย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาลถอนศาลและเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ ค่ะอาจารย์และก่อนที่เราจะเอ็กซเรย์กันนะคะอาจารย์ก็ฝากเอาไว้นะคะ
จ้ะ
ว่าท่านใดที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ
อืม
หรือต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลถอนศาลหรือเกี่ยวกับการทานเจนะคะ หรือจะขอรับซีดีนะคะพระในบ้านนะคะ เป็นธรรมทานนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่เบอร์สำนักงานตาทิพย์พลังเหนือพลังค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราไปรับสายกันนะคะ
จ้ะ ก็อาจารย์ต้องบอกว่าช่วงนี้
ค่ะ
น้ำท่วมนะคะหลายหลายครอบครัวก็ได้รับสิ่งที่
ค่ะ
อึดอัดติดขัด ก็ต้องบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะ เดี๋ยวเรารับสายกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ ขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
ค่ะดิษยาแก่นหินค่ะ
บุษยานะคะ
แล้วก็เกิดวันที่ ค่ะ
บุษยานามสกุลอะไรนะคะ
แก่นหินค่ะ
ค่ะ วันเดือนปีเกิดค่ะ
ค่ะ8 มีนา 2529ค่ะ
อายุค่ะ
24ค่ะ
วันอะไรคะ
ค่ะ
เกิดวันอะไรคะ
วันเสาร์อะค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ภูเก็ตค่ะ
แล้วเกิดที่จังหวัดอะไรคะ
เกิดที่ภูเก็ตค่ะ
ค่ะ ชัดเจนดีนะคะ
อะไรนะคะ
ชัดเจนดีไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
คุณบุษยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังกี่ครั้งแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพิ่งเปิดมาเจอใช่ไหมคะ
ฮะ
ได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะมันไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ค่ะคุณต้องเบาเสียงทีวีนะคะไม่อย่างนั้นสายจะไม่ชัดนะคะ
ค่ะค่ะ
และสายจะถูกตัดโดยอัตโนมัตินะคุณบุษยา ค่ะได้ยินได้ยังคะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะค่ะชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังกี่ครั้งแล้วคะ
ก็คือแม่เปิดอะค่ะแต่ก็เพิ่งลองโทรมา
ลองโทรมานะคะเพราะ
ใช่ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สามมั้งคะ
จ้ะจ้ะคือตัวคุณนะคะคุณบุษยาตัวคุณณขณะนี้เนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่ามีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ภายในครอบครัว
ค่ะ
นะตัวคุณเป็นคนเขาบอกกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำเป็นคน
อือฮึ ค่ะ
เขาเรียกขวานผ่าซากบางครั้งเนี่ยเวลาติดต่อหรือทำอะไรมักจะ
อืม
ถูกเพ่งเล็งได้ปัจจุบันทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทำงานค่ะทำงานของโรงแรมอะค่ะ
จ้ะระวังนิดนึงนะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดคือคุณเป็นคนตรงนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
นะจะถูกเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งหรือเพื่อนฝูงหรือเจ้านายก็บอกบางครั้งคำพูดเราปากของเราความตรงเกินไปทำให้ตัวเราเสียหายได้แต่จิตใจของคุณนะเป็นคนเขาเรียกว่า
อืม
ซื่อตรงซื่อสัตย์แต่เป็นคนค่อนข้างบางครั้งอะไรที่เข้ามาแล้วมันไม่ชัดเจนหรือทำให้เราอึดอัดคุณก็จะโพ่งออกไปทำให้เสียหายได้นะจ๊ะ ปีนี้ถึง
อ๋อค่ะให้ระวังคำพูดนะคะ
ถูกต้องคำพูดคุณเป็นอริตัวเองสังเกตไหมล่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าบางทีแบบพูดตรงเกินไป
สังเกตไหมบางทีพูดไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องได้
อือฮึ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกกดดันจากสภาวะคำพูดของตัวเองนะจ๊ะ นะแล้วก็ระวังในเรื่องของจิตใจตัวเองด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จิตใจเป็นคนวิตกกังวลคิดมากบางครั้งเรื่องยังไม่ทันมาก็คิดซะก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
จ้ะระวังนะจะเกี่ยวกับระบบศีรษะสายตาตัวคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในด้านนี้ นะจ๊ะ
อือฮึค่ะ
นะปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงมีนาที่ผ่านมาแล้วจะเปลี่ยนอีกระลอกหนึ่งในปีหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
จะส่งผลที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคุณบุษยา
ค่ะ
จ้ะ
คืออันนี้เป็นเรื่องการงานใช่ไหมคะหรือว่าเรื่องทั่วไป
ทั่วไปทั้งหมดอะค่ะแม้กระทั่งดาวสุภาพความรัก
ทั่วไปนะคะ
นะจ๊ะ
อืม
คุณอยากรู้เรื่องอะไรถามเลยค่ะ
ก็คือตอนนี้อะค่ะทำงานประจำอยู่แต่ก็แบบคืออยากหารายได้เสริมอะค่ะแต่ยังไม่แน่ใจว่าคือจะทำอะไรดีควรจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าควรจะเป็นงานที่แบบว่าเออเราทำเออทำงานร่วมกับเพื่อนนะคะ
จ้ะ คือดวงคุณหุ้นกับใครไม่ดีบอกอย่างนี้เลยถ้าเป็นหุ้นส่วน
อืม
ไม่ดีแต่ว่าถ้าเป็นรูปบริษัทหรือเป็นงานที่จะต้องร่วมกันอย่างนั้นได้
อ๋อ อืม
แต่เอาเงินเอาทองมาลงขันร่วมกันนี่ไม่ดีในดวงคุณนะคะ
อ๋อค่ะ
จ้ะแต่ถ้าเป็นงานกลุ่มก้อนหรือว่าเป็นงานแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะขายตรงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ว่าไงคะอ๋อนี่คือ
ก็คือกำลังทำอยู่อะค่ะ
อย่างนี้ได้
กำลัง
อย่างนี้ได้
กำลังทำธุรกิจขายตรงด้วยแล้วก็คือกะจะหุ้นกับเพื่อนด้วยแล้วก็จะทำ จะหุ้นกับเพื่อนประมาณสองสามคนด้วยอะค่ะแต่ก็คือกำลังตัดสินใจอยู่
อ่ะ จ้ะเกี่ยวกับอะไรล่ะจ๊ะเกี่ยวกับอะไร
อืม ก็อาจจะเป็นขายของมั้งคะที่แบบท้ายรถอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ทำเว็บไซต์ตัวหนึ่งอะค่ะ
ดวง จ้ะคือดวงของคุณนะอาจารย์ต้องบอกว่าเกี่ยวกับงานขายตรงโดยที่ไม่เอา เกี่ยวกับเงินทองมาร่วมหุ้นร่วมส่วนกันอย่างนี้ไม่เสียหายแต่ถ้าเอาเงินทองมาร่วมหุ้นร่วมส่วนคุณจะมีปัญหา
อ๋อค่ะ
นะจ๊ะ
อือฮึค่ะ
นะเพราะว่าดาวหุ้นส่วนผลประโยชน์มักจะไม่ค่อยส่งผลที่ดี กับตัวคุณ
อืม
นะ
ค่ะก็คือถ้าสมมติทำ
แต่ถ้าทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะอย่างนี้ได้อย่างที่ขายตรงมันจะต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ได้นะจ๊ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
โดยที่มีบริษัทคุมเราอีกทีอย่างนี้ได้
ก็ อ๋อค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ก็คือถ้าแล้วถ้าสมมติทำเองเลยนี่ก็คือไม่ ได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ต้องเป็นปีหน้าจ้ะปีนี้ยังไม่เด่น
ปีหน้าใช่ไหมคะ
จ้ะ
อือฮึค่ะ
นะ จ้ะโชคดีนะคะคุณบุษยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดี
ก็ สายแรกนะคะ
ค่ะอาจารย์ก็จากจังหวัดภูเก็ตนะคะ
จากภูเก็ตและอาจารย์ก็ถ้าคุณบุษยายังฟังอยู่อาจารย์ต้องบอกว่าเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยคุณอย่าเบียดเบียนชีวิตสัตว์นะคะต้องทานเจทุกวันเกิดของตัวเอง
ค่ะอาจารย์
เพราะมีปัญหาเรื่องสมองและสายตา
ค่ะอาจารย์การทานเจนี่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นการสร้างบุญสะเดาะเคราะห์แล้วแถมปลดปล่อยด้วยนะคะดีกว่าคุณไปปล่อยปลาไหลปล่อยเต่าปล่อยแล้วคุณก็ยังทานเผ่าพันธุ์ถึงจะไม่ใช่ทานเต่าทานปลาไหลก็ยังเป็นเผ่าพันธุ์ของเพื่อนร่วมโลกเราอยู่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วตอนนี้ยุค8ก็เดินมาถึงช่วงหนึ่งอาจารย์ต้องบอกว่าอีกไม่นานในชั่วอายุของคนเนี่ยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ที่น่ากลัว
อืม
เมื่อน่ากลัวความสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราได้สะสมฐานบุญเอาไว้ก่อนเนี่ยเหมือนเราฝากธนาคารบุญ เราก็จะมีใช้แต่ถ้าถึงเวลาเรายังไม่ได้เก็บไม่ได้ออมเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีต้นทุนบุญกุศลที่จะไปต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลานั้นจะลำบากอย่างมากๆนะคะอาจารย์ขอบอกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เหมือนเราอยากจะมีเงินฝากในธนาคารเยอะๆเห็นไหมคะเราก็อุตส่าห์ทำมาหากินหาเงินหาทองตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไม่ได้หลับได้นอนร่างกายทรุดโทรมก็เพื่อจะเอามีเงินเยอะๆแต่เราลืมคิดไปว่าเงินเหล่านี้เราไม่สามารถเอาไปได้หรอกวันที่เราปิดฝาโลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะไปได้แต่ต้นทุนบุญกุศลที่เราได้เก็บออมและไม่มีใครมาปล้นมาจี้ของเราไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้การสร้างบุญที่ดีที่สุดก็คือการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์
ค่ะ
ก็คือการทานเจ หรือทานมังสวิรัติเพื่อประหยัดชีวิตหนึ่งมื้อของเราไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์หลายชีวิตรอดตายเพราะปากของเราที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขา
ค่ะ ค่ะ
หลุมฝังศพที่ไม่รู้จักเต็มก็คือท้องของเรานั่นเองเขาเรียกว่าสุสานที่ไม่รู้มีกี่หมื่นกี่แสนชีวิตที่อยู่ในท้องเราวันนี้ถ้าเรารู้ละเลิกแล้วสร้างสิ่งที่ดีงามชีวิตของเราก็จะพบแต่ความเป็นกุศลไม่ว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเมตตาช่วยเหลือฉุดช่วยให้เราหลุดพ้นจากความน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะจ๊ะ
อืมค่ะก็ฝากเอาไว้กับท่านผู้ชมนะคะอาจารย์
จ้ะ
ว่าสามารถรับฟังแล้วนำไปปฏิบัติใช้ได้นะคะเพื่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะและเป็นสิ่งที่มีผลประโยชน์แก่ตัวเราอย่างชัดเจนนะคะ
จะดังมีคำกล่าวที่บอกว่าทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำคำว่าทำใดๆก็คือธรรมะนั่นเองนะคะทำ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำนะคะทำไม่นำเป็นแนวทางสว่างให้
ค่ะ
คงเกิดเปล่าแล้วตายเปล่าเข้าโลงไป
อืม
ชีวิตไร้ซึ่งคุณค่าน่าเสียดาย
อืม
คนเราเกิดมาถ้าไม่มีธรรมะไม่นำธรรมะของพระพุทธองค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขัดเกลาจิตใจของเราเราไม่เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ธรรมะใดๆก็ไร้ค่า เราเกิดมาก็ตายเปล่าไร้เขาเรียกว่าไร้ซึ่งบุญกุศล
ค่ะ
เข้าลงไปเสียดายชีวิตที่เกิดมาก็ปลดปลงไม่เหลือลงคงตายเปล่า ไร้ซึ่งความดีนั่นเองนะคะ
อืม
จ้ะ
ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราไปรับสายกันต่อนะคะอาจารย์
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อคณิตคงชุ่มค่ะ
เบาเสียงทีวี
เบาเสียงทีวีนิดนึงนะคะขอชื่ออีกครั้งค่ะ
ค่ะ ติดแล้วค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
ค่ะชื่ออะไรนะคะ
คณิตคงชุ่มค่ะ
คนึงนิดนะคะ
ค่ะ คงชุ่ม
วันเดือนปีเกิดค่ะ
ค่ะ 21 กันยา 2511 ค่ะ
อายุค่ะ
40 41 ค่ะ
วันอะไรคะวันที่เกิด
วันเสาร์ค่ะ
เกิดที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
จ้ะ หนูคนึงนิดคุณคนึงนิดชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังกี่ครั้งแล้วคะ
ค่ะ ได้2-3 ครั้งค่ะ
ค่ะวันนี้โทรติดนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าตั้งใจเต็มที่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะพอติดแล้วก็ดีใจเพราะเนื่องจากมีเรื่องค้างคาใจอยู่ 2-3 เรื่องใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ตั้งคำถามเลยคุณคนึงนิด
ก็ดูเรื่อง การเงินแล้วก็ครอบครัวค่ะ
จ้ะการเงินตอนนี้ยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลยนะ
ค่ะ
จ้ะจริงๆมันหมุนมาปีครึ่งแล้วไอ้ติ้วติ้วเนี่ย
ค่ะ
นะมันไม่ใช่เพิ่งติ้วมาหรอกมันติ้วมาปีครึ่งแล้วตอนนี้มันก็กำลังจะติ้วต่อไปแล้วมันจะหายติ้วก็ต้องเป็นปีหน้านะ
ค่ะ
จ้ะพอปีหน้าจากกันยาเอาละเขาเรียกว่าไอ้แรงเหวี่ยงติ้วติ้วติ้วแบบบุมแมลงมันจะเริ่มเบาบางลงนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องครอบครัวตัวหนูเองอ่ะเป็นคนขี้กังวล
ค่ะ
คิดไปซะทุกเรื่องใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าเอ๊ะจะไปยังไงเนี่ยเศรษฐกิจแบบเนี้ย
อืม
จะเป็นกระเป๋าแบนแฟนทิ้งหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ หลายเรื่องค่ะ
เอ๊ะ
เรื่องลูกๆอะไรอย่างเงี้ยเรียน
นั่นล่ะนั่นล่ะก็ที่อาจารย์ถึงบอกไงจะเป็นกระเป๋าแบนแฟนทิ้งหรือเปล่านั่นแหละเป็นคำอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดตังค์ไม่มีเนี่ยลูกๆจะกระแตกกระสันสั้นเซงจะได้เรียนจบกันหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดอยู่นั่นนะใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
จนบางครั้งเนี่ยนอนไม่หลับใช่ไหมคุณคนึงนิด
ก็มีบ้างอะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุนะคะพระพุทธองค์บอกว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่เมื่อเราปล่อยจิตนะคะมีสติในการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องราวจะผ่านพ้น
ค่ะ ค่ะ
ที่สุดของคุณตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยคุณยังอยู่มาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนั้นผ่านมาได้ไงอาจารย์หนูคนึงนิดฮะ แล้วทำไมตรงนี้เราก็มีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วทำไมถึงกลัว
อืมก็กังวลหลายๆเรื่องอะค่ะหลายๆอย่าง
แล้วเมื่อก่อนทำไมกังวลยิ่งกว่านี้อีกนะความเป็นอยู่ลำบากกว่านี้
อืม
ใช่ไหมเพราะจิตใจของเราขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละจิตใจของเรานี่น่ากลัวที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธองค์องค์พระแม่กวนอิมถึงบอกให้เราฝึกจิต ฝึกสมาธินะคะ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าฝึกจิตก็คือมีสติดีมีคุณค่าสารพัน ระลึกทันกันทุกภัยได้นานานะจำไว้นะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีสติก็อย่างนี้แหละลองคิดถึงหวนไปเมื่อตอนที่เราต่อสู้มายิ่งกว่านี้มีน้อยกว่านี้เรายังอยู่มาได้ตอนนี้มีเยอะกว่าเดิม แต่เรารู้สึกกลัวเหลือเกินถูกไหมคะเพราะตอนนั้นลูกก็ยังไม่มีลูกก็ยังน้อยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกก็ยังเล็กใช้สตังค์น้อยตอนนี้ลูกโตใช้สตังค์เยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เลยกลัวถูกไหมคะ
ค่ะ
ความกลัวไม่เกิดเขาเรียกว่าความกลัวไม่สร้างทหารกล้าในใจเรานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องสร้างทหารกล้าก็คือนำธรรมะสิ่งที่ดีเข้ามาแก้ไขได้คุณคนึงนิด
ค่ะ
อาจารย์ขอยืนยันว่าผ่าน
ค่ะ
นะคะแต่ตัวคุณเองอ่ะมันอบรมสภาวะจิตเนื่องจากคุณเป็นคนจิตใจกังวลวิตกแล้วก็บางพอวิตกกังวลเป็นไงในบ้าน
ค่ะ